ก็กราบสวัสดีผู้ไทยสายปั่นทุกท่านนะครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมหยองตองสล็อตก็สวัสดีคุณตองด้วยนะผม
สวัสดีครับ
โอเคแล้วก็มากับทุน90 บาทนะผมวันนี้เริ่ม bet ที่9 บาทไปก่อนนะเหมาะสมกับทุนนะผม bet 10% ของทุนนะสูตรที่เราจะใช้วันนี้ใช่ไหมจาน
ใช่ครับผม พูดง่ายๆก็คือเอ้ย
สวยพูดง่ายๆก็คือว่าสวยใช่ไหมจาน
เออสวยมากว่ะ
มาว่ะวันนี้มาว่ะก็ช่วงเวลาที่เราเล่นตอนนี้คือ บ่าย 2:19 น.นะครับผม ขอย้ำนะอย่าถามกันบ่อยนะเป็นถามกันมาทุกคลิปนะผมก็เล่นเวลา บ่าย 2:19 น.นะผม
คุณเล่นบ่าย 2:15 นทุกคลิปเลยเหรอครับ
ตลกบอกกูบอก19ไอ้สัตว์มึงยังจะถาม
แล้วมึงเล่น 19ทุกคลิปเลยเหรอวะ
ใช่ทำไมสวยงามขอ free spin หน่อยลายสวยๆแบบนี้ ขอแจกกันช่องแรก มับ
โห
สวยงาม
อย่างนี้มันไม่ใช่จะกันมันคือโถขี้ไอ้สัตว์โถรองขี้อ่ะมึงรู้ไหม
สวยขอมงกุฎช่องแรกเกินไปหรือเปล่า สวยงาม ก็ทุนมา90 บาท200 กว่าบาทแล้วนี่ถ้าไม่รวมนี่ก็ถอนเงินไปซื้อตำบักหุ่งกินนะครับผมแนะนำนะ ยังไงจานวันนี้จะรอดไหม
โอ้ยรอดรอด
รอดอยู่แล้ว
อืม
เพราะว่าเราใช้สูตรไงสูตรของเรามันดีไง ก็ถ้าใครสนใจสูตรดีๆแบบนี้ ก็คลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะผม สวย free spin มันจะไปไหนรอด มันจะไปไหนรอด มับ เย็ดเค โอ้โหแอบลุ้นยากนะผมอยากเข้าโบนัสจังเลย
อย่าเข้าเร็วเกินไปนะครับ
เดี๋ยวผมจะมีเทคนิคเข้าโบนัสโชว์ท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวรอชมก่อนนะรอชมก่อน ไม่รู้ว่าจะกดสูตรติดหรือเปล่านะแต่สูตรที่ผมกดติดบ่อยเฉพาะเว็บนี้นะผมก็ถ้าใครสนใจเล่นเว็บเดียวกันก็คลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโออีกแล้วนะ
ไปลองใช้กับเว็บอื่นแล้วมันไม่ค่อยติดนะไม่รู้ว่าเป็นอะไรเหมือนกันครับ
ครับผมก็ผมใช้ ทริคนี้ติดกับเว็บนี้บ่อยนะเดี๋ยวผมจะใช้ให้ดูท่านผู้ชม เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอก่อนผมรอดูลายมันอยู่นะ ก็ถ้าใครอยากรู้เทคนิคการดูลายก็สามารถ ติดตามช่องของผมไว้ได้เลยนะผม มาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับเกมโรมาสล็อตทุกวันนะ ก็จะบอกเทคนิคการดูลายนะผมว่าลายไหนควรจะเล่นต่อควรจะเลิกควรจะถอนนะ ส่วนลายที่ควรจะเล่นต่อก็คือว่าเรากดไปแล้วมันยังทอนนะ ถึงว่ามันจะทอนไม่เต็มแต่มันยังทอนคือว่ามันไปต่อได้ แต่ถ้าสมมุติเรากดไปสัก5 ตาแม่งว่า5 ตาติดคุณถอนนะครับ โหโบนัสมา3เสียดายปรับขึ้นปรับขึ้นสู้มันจาน
มาแบบนี้ผมรู้สึกว่ามันชอบว่าวนะ
ไม่มาแบบนี้มันใกล้จะมาแล้วเว้ยจานมึงอย่าดูถูกสูตรกูดีป่ะ มึงรอดูกูจะทำให้มึงดูจาน ใจเย็นก่อนนะท่านผู้ชมนะ ผมรอดูลายมันอยู่ผมรอจังหวะมันอยู่
คุณผู้ชมบอกว่าคุณรอไม่ไหวแล้วเว้ย
เดี๋ยวผมจะปรับเป็นเทอร์โบนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวรอจังหวะมันก่อน เพราะว่าช่วงนี้เทอร์โบโหมดเข้าโบนัสง่ายมากนะผม ไม่เชื่อลองเอาไปใช้กันดูนะ ลายนี้มันยังไม่ใช่ท่านผู้ชมลายนี้มันยังไม่ใช่ สวยสวยไม่สุดแต่ก็สวยอยู่ยังทอนอยู่อ่ะ
จะได้เข้า free spin ไหมช็อตนี้
มับ ก็ถือว่ายังได้เรื่อยๆอยู่นะครับผม โอ้โหไอสัตว์เริ่มว่าวพอกูบอกเรื่อยๆเริ่มว่าวให้มันว่าวบ้างนะผู้ชมอย่าไปเอามันเยอะ
อย่าไปชมมันบ่อยครับอย่าไปชมมันบ่อย
สวยงามขอโล่ช่องแรก มับ ไปลงช่องสองไอ้แม่ย้อย โบนัสมาล่อโบนัสมาล่อ
เนี่ยโบนัสมาแบบนี้ผมเห็นมันว่าวอุ้ย
นั่นไง ถ้าโบนัสมาล่อมันจะมาแบบนี้
โอ้มัน จะให้เราว่าวไปก่อนนะครับ
Big win ไหมครับผม150 บาทนะ ตอนนี้ก็จะ300 บาทแล้วนะท่านผู้ชมนะ ก็ถ้าใครมีสูตรหรือเทคนิคสล็อตโรม่าเจ๋งๆยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอเนี่ยผมคอมเมนต์ไหนโดนจิตโดนใจพวกเราก็รับรางวัลไป200 บาทนะเดี๋ยวจะประกาศผลคลิปถัดไปนะผมเดี๋ยวผมจะ เอาคอมเมนต์ที่ได้รับรางวัลนะขึ้นหน้าจอนะ ยังไง โอเคครึ่งหน้าแตกไป20 บาท
โอ้
กำไร5 บาทสวย มาอีก10 บาทแล้วผมกำไร15 บาทแล้ว สวยงาม
Free spin
Free spin
เจอกัน
มับมาจริงครับผมมาจริง แต่ไม่อยู่ในรายการจ่ายมานะ
กูก็ไม่เข้าใจนะว่าเมื่อกี้นี้โล่มันจะหล่นลงมาอยู่ข้างล่างทำไม
โอ้โหท่านผู้ชมดู ไอสัตว์เอ้
โอ้โหมัน
ยสีทองทองโอ้โหมันมาล่อว่ะท่านผู้ชม
โคตรล่ออะ
ถ้ามาแบบนี้แสดงว่ามันใกล้จะมาแล้ว มันใกล้จะมาแล้วท่านผู้ชม
ว่ามันอยากตายเหรอมันมาล่อตีน
เดี๋ยวรอชมเลยมันใกล้จะมาแล้วผมมั่นใจ ยังไงล่ะ free spin มับไม่เข้าไม่เข้า เดี๋ยวใส่เทอร์โบเลยนะผมจะทำการใช้เทคนิคเข้าโบนัสแล้วนะ สวยงามสวยงาม เพราะว่าการดูว่าโบนัสมันจะออกช่วงไหนแล้วให้เรากดเทอร์โบไปดักมันนี่ก็คือว่า ถ้ามันชอบมา2ตัวแบบนี้ถ้าโบนัสมันชอบมา2ตัวให้เรากดเทอร์โบใส่มันเลยนะ
มันจะได้ไม่เลยไปอีกอันหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมถูกต้องถูกต้องจานโหจานฉลาดเหมือนกันนี่หว่าโอ้โห
อืม
มีสมองเหมือนกันนี่เฮ้ยมงกุฎช่องแรกก่อน มงกุฎไม่มาไอ้สัส โบนัสมาเนี่ยท่านผู้ชมผมมั่นใจ เทคนิคนี้ผมใช้ติดบ่อยมากนะผม
มันน่ามั่นใจมากนะครับ
กูมั่นใจสุดๆโบนัสยังไงก็ต้องลง หลังจากที่มันออกมาล่อแบบ แสนนานนะ สวยงามโล5ช่อง
อืม
โอเคผมยังทรงๆอยู่นะ ได้อีก30สวยงามแล้ว เอาแจกันก็ไปโอ้โหขอพระราชาช่อง3โอ้โหมาจริงมาจริงไอสัตว์พระราชามาจริง ยังไงวะยังไงวะ ยังไง มับเขาให้นั่นไงจานผมบอกแล้วผมบอกจานแล้ว
มาจริงว่ะ
ก็สามารถนำเทคนิคนี้ไปใช้กันได้นะผม
Okay.
เข้าโบนัสกันได้เห็นแบบจะๆไปเลยนะ ขวาร้ายซ้ายดี ขวาร้ายซ้ายดี
โอ้โห
หลบได้นะ ติดโล่อีกสัตว์เด้ย
ช่วงนี้เปิดแรกกันมักจะได้โล่ตลอดเลยนะครับ
ไอสัตว์เปิดแรกกูได้ดาบแต่มันหลบได้เฮ้ยดาบคู่ มับเขาให้ จูเก่ง ติดโล่
อืม
เดี๋ยวผมขอซ้ำซ้ายอีก ผมขอซ้ำซ้ายอีกสักดาบดีวะ มาดิ นั่นเต็มเครื่องครับผม150 บาทเอาว่ะ อย่าสวนนะ
อืม เออมันไม่สวนว่ะ
โอเคมันไม่สวนไม่สวน ซ้ำซ้ายไปดิซ้ำซ้ายไปดิ
โอ้โหดาบคู่อือหือ
ยังจะหลบได้
โอ้โห
โอ้โหติดโล่ครับท่านผู้ชมครับ
ทำไมเอาโล่กันแล้วชีวิตยังลดครับ
จะไม่รู้กับมันเหรอกูไม่ใช่คนเขียนเกมไอ้สัส
มันเอาตรรกะอะไรคิดว่าเอาโล่กันแล้วชีวิตก็ยังลด
โอเคผมรับมาทั้งหมด285 บาทนะโบนัส รวมยอดเป็น544 บาทนะผมเดี๋ยวผมจะทำการรีเกมนะผมเดี๋ยวขอออกเข้าใหม่แป๊บหนึ่งครับผม โอเคครับผมเราก็ได้ทำการรีเกมเป็นที่เรียบร้อยนะทำไมเราถึงต้องรีเกมจานบอกท่านผู้ชมไปหน่อยดิ
ก็เพราะว่าเราจะได้ทำการแบบหลอกล่ออัลกอริทึมของเกมนะครับว่าเราไม่เคยได้โบนัสไม่เคยได้ไอ้ช็อตใหญ่ๆอะไรประมาณเนี้ยนะ
ถั่วต้มครับผม โอเคนะ ก็นี่คือเทคนิคที่เราใช้แล้วเราจับทางได้นะผม
อืม
ก็มันเปลี่ยนอัลกอริทึมทุกวันนะท่านผู้ชมนะ ยังไงก็สามารถกดติดตามช่องของเราไว้ได้แล้วผมมีอัปเดตข่าวสารโรม่าทุกวันและบอกเทคนิคทุกวัน ขอดาบช่อง3
โอ้โห
สวยงามไอ้ศาสตร์วายทั้ง2ตัวไม่ได้ใช้งานนะ ขอโล่ช่องแรก
มันต้องมาแล้ว
สวยๆแบบนี้ดีวะ ก็เอาทุนมา90 บาทแล้วนะท่านผู้ชมนะวันนี้ ถ้าใครไม่โลภนี่ก็ถอนได้แล้วนะ กำไร500อ่ะรวมไม่รวมทุนนะกำไรเนี่ย หักทุนออกไปก็กำไร500 บาทชิวๆอ่ะ วันหนึ่ง500 บาทคุณกินอะไรบ้างอ่ะ500ก็พอแล้ว
มันก็เกินค่าแรงขั้นต่ำด้วยนะ
สวยงามครับผม ขอโล่ช่อง3หมับสวยไปลงช่อง1ไอสัตว์ ไปครับผมไปยาวๆจนกว่าเราจะเข้า free spin เดี๋ยวผมจะบอกอีกเทคนิคนึงนะ เต็มเครื่องว่ะ450 บาท มาว่ะวันนี้มันมาว่ะบอกแล้วหลังจากเรารีเกมเปลี่ยนอัลกอริทึมมันจะเป็นแบบนี้ใช่ป่ะจัน
ใช่แล้วครับ
big win ไปก่อนว่ะ
เกมสล็อตทุกเกมมันมีอัลกอริทึมของมันนะครับ อยู่ที่ว่าเราจะจับมันได้ตอนไหนนะ ก็ต้องเล่นบ่อยๆนะ จะได้จับทางได้
ทำไมต้องไปจับมันทำไมต้องไปจับมันมันเป็นโจรนะมันไปทำอะไรผิด
มันผิดนะ มันแดกเงินเรานะ
แล้วคุณเป็นตำรวจแล้วทำไมคุณจับเขาได้
ไม่ใช่ดิครับ
เอาตลกตลก
เดี๋ยวกูก็จับมึงนะครับ ปั่นสล็อตโชว์กู
ขอโล่ช่องแรกสวยงาม เอาว่ะมาอีก450 บาทว่ะหลังจากที่ฟังจานไก่โม้ big win ไปก่อนนะผม480 บาท ก็1,200อ่ะท่านผู้ชมผมขอปรับ bet ขึ้นก็แล้วกัน bet 60ไม่น่าเกลียดนะผม เพราะว่าเราจะ bet ให้มันสูสีกับทุน
โอ้โห
ยิ่งปรับยิ่งได้ว่ะเย็ดขี้
ต้องปรับเบ็ดให้สูงๆครับ ไม่งั้นปลาไม่ติดเบ็ดนะ
ตลกไอสัตว์ปรับ bet สูงมันก็เลยผิวน้ำดิมึงบ้าเปล่ามึงเคยตกปลาเปล่าวะ
อ๋อ ก็ ปรับให้มันขึ้นมาพอดีดิ โอ้โห
มึงบอกให้ปรับสูงๆอ่ะ
สูงๆเป็นพอดีไงไอ้สัตว์
อี เอาดาบออกไปแล้วเอาองุ่นเข้ามาช่องแรกดิ มับโอ้โห bet 60ก็พอเล่นได้นะผมสำหรับทุน 1,600นะตอนนี้นะ นี่ถ้าใครไม่โลภนี่ผมแนะนำให้ถอนนะผม เงิน 1,000 บาทไม่ใช่ว่าจะหาง่ายๆนะ แต่กับเกมโรม่าที่ผมว่ามันง่ายว่ะ
เกมอื่นไม่ได้ให้ง่ายมันโลมานะ
สวยงามครับผม combo 3มาโอเคครับผม combo 4แน่นอน 100% ถ้าไม่เข้าก็โกงกูแล้วแหละ สวยงามครับ โอเคผมรับมาทั้งหมด220 บาทนะแล้วไปดูกันต่อที่4 free spin นะผม สำหรับ bet 60เราจะได้สักเท่าไหร่นะเดี๋ยวไปลุยกันเลยผม ว่าวไป1ว่าวไป2โอเคได้มาเท่าไหร่20 บาทอยู่นะ
มาดูครั้งสุดท้ายแล้วครับ โอ้โห
โอเคว่าวไป3ไอสัตว์ชนะ20 บาท แบบนี้รีเกมให้ไวท่านผู้ชม ก็ 1,739 บาทนะผมตอนนี้นะเดี๋ยวผมขอรีเกมแป๊บหนึ่งครับผม โอเคครับเราได้ทำการรีเกมเป็นที่เรียบร้อยนะผม ก็วันนี้ผมขอสัก 3,000 ก็แล้วกันทุน90 บาทผมขอสัก 3,000 ไม่โลภมากเกินไปนะผม
อืม
เล่นสล็อตโรม่าเราอย่าโลภนะผมเราต้องมีเป้าหมายนะ สมมติเราทุนมา500ขอ ตั้งเป้าหมายไว้เลยนะ1,800ไอสัตว์เลิกเลย <laughs> กูเลิกเลย ก็เราต้องมีเป้าหมายนะท่านผู้ชมนะ โอเค ผมขอ 3,000 ผมก็จะพอแค่ที่ 3,000 นะท่านผู้ชมผมจะไม่ไปต่อนะ เราต้องมีเป้าหมายนะผมเล่นสล็อตนะผมขอเตือนเลยนะก็ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเรานะผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ